ครับ สวัสดีครับอ่ะขออนุญาตถอดแมสนะครับผม อันนี้ไม่มีลูกค้ามีอะไรเราสามารถถอดได้อ่ะโอเคครับ อันนี้จะมาเปิดเทคนิคดีๆไอไอเดียดีๆครับ กับเทคนิคที่ไม่เหมือนใครครับ ส่วนใหญ่เนาะ ไปดูทั่วไปมันจะมีอยู่สี่เคสนะประมาณนั้นเนาะที่ผมจำไม่ผิดนะจะหนึ่งจะดูปลายหนามครับปลายหนามแห้งสองร่องครับร่องจะออกเป็นสีน้ำตาลสามผิวครับ ผิวเขาจะออกหมองสีน้ำตาลเหมือนกันครับสี่เราดูปิงบวมครับ กับห้าน่าจะเป็นห้ากับไอ้ปิงปิงหลุดนะครับนั่นแหละสามสี่ห้าช็อตนี้แหละครับผม แต่ทีนี้ผมจะมาแฉให้ฟังว่าอย่างบ้านเราเนี่ยครับ อยู่บนเทือกเขาที่สูงเนี่ยครับมันมันเขาเรียกถ้าฝนตกมาปั๊บอากาศปิดหมอกครึ้มอากาศปิดทุเรียนจะดูใช้ไม่ได้เลยครับพอฝนตกอากาศปิดมันจะดึงน้ำเข้าลูกครับดึงน้ำเข้าลูกทำให้เม็ดขาวแล้วจะต้องเลทไปอีกน้อยเป็นอาทิตย์ครับผมกว่าจะตัดได้นะครับ แต่ทีนี้ที่ที่ที่ดูง่ายๆเลยอย่างผมเนี่ยทางผมคัดสวนผมจะดูลูกจริงดูครับอันดับแรกลูกจริงเก็บเพชรหลุดออกปั๊บนั่นคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เชื่อได้ครับแต่ที่ชัวร์เก้าสิบห้าคือตัดขั้วเลยครับตัดปั๊บจะดูน้ำตาลได้เลยครับน้ำหวานเขาจะมาเต็มเลยนะครับผมจาก เจ็ดสิบห้า แปดสิบห้า เก้าสิบห้า เราจะรู้หมดเลยครับถ้าทุเรียน หกสิบห้า จะเป็นยางที่เฉยไม่มีความหวานนะครับถ้า เจ็ดสิบห้า โอเคหวานแล้วครับเริ่มใช้ได้แต่ว่าถ้า แปดสิบห้านี่หวานเจี๊ยบเลยครับน้ำหวานจะวนขั้วอ้อมขั้วเลยครับ เทคนิคตรงนี้ครับไม่เสียแน่นอนครับเอาไปใช้ได้เลยครับกับการประชาสัมพันธ์ที่ได้นะครับอย่าไปบอกสามวันนะครับต้องบอกสามถึงเจ็ดวันครับเขาจะมีเวลาเตะตัวของเขาครับอันนี้คือปลอดสารล้วนๆครับไม่มีสารเคมีเลยครับผม